ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวใบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งการเงินโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของปีชง หรืออยากได้เด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ และที่สำคัญมีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ พุทธคุณของยันเศรษฐีเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภณเมตตา และพุทธคุณณโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน เสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภด้วยยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเสริมในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขายได้ดีมากๆ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวของพินทุกรุ่นทุกสีนะคะ ด้านในจะเป็นซิปสีทองนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้นะคะ มีช่องใส่บัตรด้านละหกช่อง แล้วก็มีช่องสำหรับใส่เอกสารด้านข้างด้วย โลโก้ค่ะ เครื่องรางดึงดูดเงินอีกหนึ่งความลับในเรื่องของการเงิน บริเวณสายคล้องนะคะ สามารถถอดเก็บได้ มีพุทธคุณให้ด้วยนะคะ เป็นวิธีการยิงเลเซอร์ พุทธคุณที่มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภ ใครรับเป็นรุ่นนี้ไปนะคะ จะได้จี้ลงยันพลังตัวเลขนะคะ ซึ่งเป็นชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภ พร้อมเครื่องรางดึงดูดเงินและเครื่องหมาย infinity แจกให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นขออนุญาตนำมาลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนเกิดของพินนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวัน วันพฤหัสวันศุกร์และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลและเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยค่ะ